บ่มีบวชครับบ่มีบวชน้องนี่บ่มีบวชมึงผิงป่านหินโตบ่ไงเลยพุ่นน่ะ ใส่ห่วยพอต่ำก็เครื่องโลมาเนี่ย ผู้คำบวชในวงการเพียงครับบังเปียงเสียวจังไดอีกเลย เปียงอันดับเสียนนะว่านอ้าเนี่ยเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเขื่อนนี่นะคุยดังนี่สับปะรด
เออมาเถอะเบิ้งบูการันตี
พวกเหงาใจแล้วคนจะออกกล้องไหน
ไม่มีบวชไม่มีบวชบ่มีอ้อยเงี้ยครับเนี่ย บ่มีไหลขึ้น
เออกับคนนี้นั่นละ
แต่ว่าบ่แน่ได้อ้อยไหลเจ้าภาพตาหนาลาดนี่ <laughs> เออมือเปียงปลานะ ประมาณจะล้นเนี่ยสิบสิบโลได้ปะ ประมาณสิบโลได้อยู่ ไม่มีบวชไม่มีบวชไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงแล้วลงแล้วบักลาบักลาเร็วเฝ้าเฝ้าเร็ว
เอามาฟัง
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย
ติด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 
ของแท้ของแท้ครับของแท้ เอ้ย ได้หอดปลาเข็ง อันนี้เสียวขึ้นบ่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นนี่ละ
เอออ่านั่นสิ
เอามาพี่เอามาพี่
เอามาพี่เอามาพี่เด้อเอามาโชว์เนี่ย
ใส่กล่องยางหาคนเลยโอ้ย
โอ้มันไม่ได้ขืน
คนกล่องยางหากล่องด้วย
อันแหตามตำราสูสูแหพะนะแหจะแขก็อันแหอันแขปูแขปลา
อย่ามาเป่าหนอสันเหรอเตี้ย
อ่า ยังก็อันคันหักยังก็
ไม่คัดไม่คัดหักคัดเนียด
อ่า
เยียดเดียวแกงหัว
อ่าแม่ครัว
เออแตกอยู่เลย
ว้ายบ่แม่นนาอยู่บ่
เอาหัวไหลละ
<laughs> มาเบิ่งครับ เซียนแหมืออาชีพนะครับสีวาน อันนี้ใส่แหจากเซียนเนี่ยห้าเซนหกเซนหกเซนเบอร์สี่สิบ
สามห้า
เบอร์สามห้า แหปลานิล จักศอกครับเนี่ย สิบเอ็ดศอกเอา ของแท้ครับของแท้น้องนี่ลงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง มาตาบอลา ย้อนแสงนิดนึงเด้ออ้าว โอ้ย สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม เบิ้งแหเสียนครับแหเขียว เขียวเหนียวซับ
ดูดู แหเขียวคนเขียว
เบิ่งแหเขียว
เบิ้งแหเขียวเบิ้งแหเขียวครับแหตามตำรา อ้าวพนน่ะเอาแล้วเอาแล้ว บัวบานแล้วบัวบานแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวอีหลีอ่ะของแท้แล้วครับของแท้ตามตำราครับ แหตามตำรา แหเขียวแหเขียวพุ่นน่ะ เต็มเผาอ้ายเนี่ย เออเอาส่วนไหนมาเนี่ย โอ้ยตำรา ตำราเม คว้านายุ นั่นนั่นของแท้แล้วครับแม่คว้านายุ เออไม่พุ่นครับเดี๋ยวไปเบิ้งใกล้ๆครับเดี๋ยวเบิ้งพื้นที่ก่อนมาเนี่ย ไอ้แซ่นิดหนึ่งหมักนิดหนึ่งไผ่จอดจอดขึ้นแล้วฟ้องขึ้นแล้วเม็ดขึ้นแล้ว โอ้การันตี ของแท้ไปแล้วครับของแท้ แหแม่คว้าหนาอยู่พะนะ <laughs> เออ อ่ะเบิ้งผืนนี่ครับเป็นไดตึกๆกระตักบ่ครับโอ้เม็ดเม็ดเม็ดฟองเลย บาทเดียวแล้วแรงเลยบาทเดียวแล้วแรง ของแท้ครับของแท้ บ่มีบวชครับบ่มีบวชน้องนี่บ่มีบวช อืมบ่มีบวชบ่มีบวช อ่า เดี๋ยวไปดูครับดูดูไอ้ประชันนะครับผืนนี้ครับเนี่ย เอา อ้าวบัวบาบัวบะ บัวบะ สองตัวสามตัว เอา อันนี้คือกันครับเอาไปเบิ้งของแม่ครัวนาอยู่ครับเนี่ยแห่ตำลาเพื่อนนะครับเนี่ย อืม อยากหู้สูตรแห่ดีก็ย้อนไปเบิ้งคลิปด้วยครับเด้อลงไว้อยู่ครับตำลาเพื่อนหลงเก่าหลงอย่างพวกเนี่ย <laughs> เอ
ลงเก้าอย่างเดียวลงสิบก็ได้
อ ลงเก่าอย่างเดียวลงสีบ่ได้ปะนะเบิ้งเปียงครับ
ดูดูดู
โอ้สมอยู่สมเว้ายุ่งเปียงพูน่ะเบิ้งเปียง
ผมคุยมาครับ
ตำลาสมคุยครับสมราคาคุยครับเบิ้งเปียง
เมียโคตรแตกอยู่เลย
อืม มันมีตำราอยู่ครับแต่ละอาชีพแต่ละ สาขาเอาเอาไปมาเนี่ย
แหเขียวแหเขียว
โอ้ เอามาเบิ่งผลงานครับบ่เว้าหลายเจ็บคอพะนะ
ลาสงเลย
เอออีหลีอ่ะ
อยู่กี่ไปเลย
สุดยอดเลยแห่ไหม แห่เขียวอันนี้ประมาณสี่ห้าเซนเนาะ
ห้าเซน
ห้าเซน เอ็นสามห้าของแท้ของแท้เมื่อเวียงครับเอาปันไดเอาบ่พอเอาเราบ่พอเสาเราบ่เนี่ย เจ้าของหนองหูไปเนี่ย
เจ้าของน้อง เจ้าของน้องไม่ต้องหัว
พอหูจักครับมาเนี่ยทำใจไหมครับโอ้บ่เป็นเนี่ยพ่อแล้ว
เจ้าของน้องต้องหัว
สีสาซุ้มว่านี่เบิดมือเบิดคำบ่หนีครับเนี่ย เออโอ้ยเนี่ย สิบ่ดับแนวว่าล่างบ่บ่เนี่ย เออ เราบอกให้เสาไป เจ้าเจ้าของหนองเนี่ย เฮ้ยเราบอกให้เสาไป
เฮ้ยไม่ได้รักปลาข่อยเนี่ย
เฮ้ยมันมันมันหลายโพดมันหลายโพด เอาครับเอา สุดท้ายก่อนที่ไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับเนี่ย
ให้ลอง โอ
ให้เจ้าภาพบอกเสาบ่เนี่ย
้
สิบอกแล้วบอกว่า บ่บอกเพิ่นบ่บ่บ่เฝ้าเนี่ย เนี่ยสาสุมันไปเนี่ย เพิ่งเพียงครับปาดแต่เพี้ยนใส่ไม่
โอ้ยพอปวดแต่แม่ไปตายก็เบิดแล้ว
เพิ่งเพียงเพิ่งเพียง
เออตายแล้ว
เอ้
โอ้ยอยากโซ่
ยสูตร
อยากโซ่แต่เรื่องน่ะ
ไอ้มันชั่วเนี่ย
สูตรแม่คว้านาอยู่อ่ะ
แม่ควรหาอยู่เลย
มันหัวมาฝันเลยเดียวนี่แหละ
คว้านาอยู่เลย
แต่มาซื้อแหมาเนี่ย
อันนี้เจ้าภาพพญานาอยู่นี่ก็ได้
อ่า
เอาค่าก่อนเนี่ยป่าเนี่ย
รถไปร้าน ฮะรถไทยไหม
โอ
ตายจี้
อันว่านนี่บ่มีเจ้าภาพเจ้าคนนี่นะว่านเนี่ย
เจ้าภาพเหนือได้น้ำนี่นะ
เจ้าภาพอยู่ไส บ่บ่บ่
อันนั้นอันคนละใช้หรอกนะ
เออ <laughs> เอามีฟองมีเม็ดบ่ครับเนี่ย อู้มีครับมีมีมีโฟดขึ้นโฟดขึ้นเอาเอาอุ้ยโซ่ยันหนักแต่โอ้ยบ่ธรรมดากันอันโยกก้อนล่างก้อนล่างก้อนล่างก้อนมันหนักมันหนัก อู้ ของแท้ครับ แก้มม่วงแก้มม่วงแต่เพี้ยนอ๋อพอแล้วล่ะครับผมว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว บ่เบิดเอาอีก โอ้ยแม่นหน่อยพอเอาแถมแถมครับแถมจากดอกนึงครับแถมแถมแถม แถมแถมแถม นั่นเจ้าเจ้าของเพิ่นมาบอกเสาแล้วครับเนี่ย อ่าแถมให้อีกดอกหนึ่งครับสุดท้ายครับก่อนไปเฮ็ดเวียกครับ มันสิแม่คว้าหนาอยู่ยังว่าลงทรงมันหลายโพด เอาหาจุดยุทธศาสตร์ครับเนี่ยเอา ดอกนี้แม่ครัวหน้ายู่ มาเบิ้งครับ เซียนตัวโน่เซียนตัวโน่ อ่า ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายครับส่งครับดอกสุดท้ายครับดอกสุดท้าย ท้ายสุดเราส่งท้ายครับส่งทางพี่น้องครับอ้าว ปลาโดดเมื่อกี้ปลาโดด หกเซนเอ็นสามห้าสิบเอ็ดศอกนะครับ
เฮียวันเพ
แหวันแพ
มาวัน
ไม่บ่เสาเป็นเทียลีหนาวคือวันไปหนาพื้นพื้นแท้ เอาสุดท้ายครับแถมแถมแถมดอกแถมสุดท้าย แม่ครัวสินาอยู่ดิ เอาปล่อยแซ่นิดนึงครับให้มันได้หาเผาอยู่เผานอน
มันนอนตุ่มตุ่มดีพด
นะต้มดีต้องแซ่ด่วนเนาะตามหลักเนาะอันนี้มันแซ่ด่วนบ่ได้ เอาตัวใดเขาก็เขาแล้วมันเนี่ย แม่ครัวนาอยู่แท้ๆมาเนี่ย เจอแหเขียวว่างหันเนี่ยพอเลย
เจอแหเขียวเข้าไป
เจอแหเขียวเข้าไปนี่จบเลย นี่สมตำลายอีหลีอ่า มีเม็ดมีฟองอยู่ สี่จักตัวเอาตัวหนึ่งสองตัวสามสี่ บางคนเพิ่นแม่นๆนี่เพิ่นเห็นฟองขึ้นหูอยู่แล้วว่าจักตัวอันนี้จักจักตัวครับเนี่ยกาได้บ่เนี่ย
บ่เข้า
บ่เข้าบ่
หลายตัวโพดอ้อมหนอง
อืม
ตามมันยึกเนี่ย
เออ เขาบ่เขาบ่ ทำคุณคือเป็นทรงไพ่หลาย เอาบาดสุดท้ายได้เบิ่ง สิมีจักตัว
อุ้ยไม่
ไม่ของไม่ซ้ำ แม่ครัวนาอยู่
แม่กลัวมันหนาอยู่
นะ มันขัวปลา อ่ามาอยู่ครับเนี่ยอุ้ยบักไส้ใหญ่อยู่เนี่ยแก้มม่วงแก้มม่วง สอง สาม โอ้สี่อ่า สุดยอดครับสุดยอดครับ
มึงใส่มึงใส่
สุดยอดสุดยอดดูไซส์ครับดูไซส์ปลาดูไซส์ปลา อุ้ยประมาณโลเดียวได้ปะเกือบโล
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดแปดขีดครับโอ้ขอบคุณมากครับ อ่าโอเคครับ ฝากกดติดตามไปเด้ออีก แปดเก้าคนสี่ครบผู้พันผู้ติดตามครับ ขอบคุณครับ